กันเนาะ
อืม
วัดคนบันสนอน
ครับสวัสดีครับ ทักทายตอนบ่ายครับพี่น้อง
เออพักผ่อน
พี่น้องทุกคน เพื่อนเพื่อนครับมื้อในเขามา เตรียมความพร้อมอยู่วัดโพธารามบ้านสังแปนตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร ได้เป็นบุญวันที่ สิบสอง เมษายนครับ เป็นฉลองศาลา หมู่พวกพี่น้อง พ่อใหญ่ก็มาทำงานซอยกันครับ นี่คือ
ปูยังไงอยู่ในสวน
ท่านสทจาก
ในสวนปูยังล่ะคือมี
เทศบาลเพิ่นก็แวะมาเล่นน้ำครับมาเบิง
ช่วงนี้ช่วง
เออช่วงนี้เพิ่นก็ยากครับเพิ่นก็เข้ามาหาอยู่สวัสดีครับท่านสทครับ
ช่วงพักผ่อน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่เออสทยันครับสุริยัน
ทำงาน
สุริอาจนี่คนบ้านแป้นเฮาครับบ้านสังแป้น
ช่วงพักผ่อน
ทำงานในเทศบาลดอนเขียงครับบ้านเฮาชุมชนใหญ่ๆสามชุมชนครับ ดอนเขียงสังแป้นสังดู เทศบาลครับนี่พ่อใหญ่เล่ พ่อใหญ่เล่เพิ่นก็เฮ็ดเบิดมือมือนี่ครับกับพ่อใหญ่เอ็ดนี่ตาเอ็ด
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่นี่เออครับผมนี่ล่ะ คุณพ่อเอ็ดไซแสนโคตร ครับนี่ก็ ตัวตั้งตุตีเฮ็ดช่วยเหลือทั้งวัด ทุกวัดเพราะว่าวัดสองวัดครับบ้านสังแป้น วัดป่ามงคลธรรมวาส
บ่ฮีวัด
วัดโพธาราม สองวัดปีนี้เป็นบุญทั้งวัดบ้านครับวัดโพธาราม
รุ่นรุ่นบ่เคยฮีวัด
อ่าโมหิวัดครับผม
ไปอย่างเดียว
นี่ก็คือการ ผู้รักผู้ใหญ่เงื่อนี่ก็ได้ตัดไม้ อยู่หุ่นละหน้า ใหญ่สอนหรือหน้าสทสุริยัน พ่อใหญ่หนูหุ่นละเป็นลูกเขยเพิ่นกับสทครับ นี่ไปขอไม้เพิ่นกับบริจาคคือว่าเพิ่นให้ มาทำบุญครับ เตรียมความพร้อมไว้ครับพี่น้องรอพี่น้อง จักสี่หามือสองสามมือพี่น้องหมู่พวกก็สิลงมาแล้วครับมาซอยกัน
แม่นบ่บู มีบักเฒ่าเนี่ย
แม่นครับแม่น นี่คือบริเวณวัดโพธารามครับ
นี่ก็บักเฒ่านี่นะสิมาอยู่นี่ ว่าเรานี่เราแล้วก็
เดี๋ยวไปเห็นอยู่นี่ก็เฮียนพ่อใหญ่กีนี่ พ่อใหญ่กีเราก็ปลูกบักเขียเล่นครับ จอบกระลอกกินมันก็เล่นอยู่หุ่น เออเพิ่นไล่กระลอกมันว่ายามคืน นี่ก็คือโบสถ์ครับโบสถ์เก่าร้อยกว่าปีคือกันพี่น้องของโพธารามบ้านหนองแปนเฮา บุญใหญ่ครับปีนี้บ้านสังแป้นเฮา สงกรานต์ครับ วันที่สิบสามนี่กลางเว้นเพิ่นว่ามีหมอลำซิ่งครับหมอลำซิ่ง ตอนแรกกลางคืนมากก็สิเป็น หมอลำวงย้อนยุค จากจังหวัดอุดรเฮาพุ่นละพี่น้อง ล่อจากล่อให้ลูกหลาน พี่น้องเฮามาแต่ต่างจังหวัดครับมา บ้านเกิดภูมิลำเนา มาพักผ่อน ประมาณนี้ครับมาบุญฉลองพร้อมครับสร้างแล้วก็มาฉลองนำกันพี่น้องเอ้ย ครับประมาณนี้ก็คือ ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆหรือ พี่น้องทุกคนครับญาติธรรม ที่เขามาเป็นกำลังใจของตาเสนครับ
ออกฮ้อนบ่เย็น ออกฮ้อนจังซี่ ออกว่าออกฮ้อนน้ำเสือน้ำสูเนี่ยมันคือ ฮ้อนจังซี่
ก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงครับผม ทุกคนทุกครอบครัวเด้อ ฮอดวันที่หนึ่งที่สิบหกขายเฮงๆปังๆ รางวัลรัฐบาลเฮาเป็นเศรษฐีเร็วๆครับผม สวัสดีครับ
ได้อยู่